โอ้แต่ร้านนี้เขาจอดได้เหรอ
แต่มันว่าง ไม่รู้ก็เข้ามามันไม่มีใครว่า
เออ วันหลัง ไม่วันหลังจะได้เอามาจอดมั่ง
ให้ไหมจะให้ไปไหน
แต่เขาไม่ล็อกล้อก็
ให้หลังให้ไบก็ได้
มา
ให้ไบไปเลยก็ได้ ไบพี่ให้นายไปเลย
เอาไปซ้อมนะ
เอาไปซ้อมลูกบอลไปเป่านม
ใช่มันรถเราเนี่ย
อะไรอ่ะ
ลูกบอลเขาแจกกัน
ลูกบอล
ไม่มีลมเหรอ
ก็ไปเป่าเองไง
อ๋อเมื่อกี้เขาแจกลูกบอลเหรอไม่รู้เรื่อง
นี่ เขย่านะ
ครับพี่แจ๊คเจอกันครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ตา
ค่ะ โอ้โหนี่เห็นไหม มี
บริการประทับใจ
บริการประทับใจมาก
คืออะไรอ่ะ
ลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้น
โอ้ขามาลุกขามาหมูปิ้งเลย
ระวังหกใส่เบาะนะเบาะผ้าน่ะไบร์ท
กินสาคูไส้หมูไหมอ่ะ
ขามา
โอ้ไม่ไหวแล้ว
ไปถูกทิศป่ะลูก
จุก
อะไรนะฮะ
ออกไปเป็นป่ะ ออกไปทางไหนทีนี้
ไม่รู้อ่ะตรงไหนอะ
ออกเส้นนี้นี่เนี่ยออกข้างหน้ามาแล้วอ้อมมาแล้วไปออกที่ออกศศิน
ยังไงฮะ
เธอจะไปไหนจะไปหัวลำโพง ขึ้นทางด่วนหัวลำโพง
ขึ้นทางด่วน
ขึ้นทางด่วน
ก็ตรงข้างหน้านี่ไง
ไม่ใช่ก็ออก
ขึ้นนี่ได้ค่ะหัวลำโพง
ทางนี้มีประตูเปิดแค่สองอันคือเปิดทางศศินก็เปิดไปตรงที่ข้างหน้าแต่ออกทางนี้คือออก
ที่เราออก
เอา
ข้างๆมาบุญครอง
ที่ขึ้นด่วน
เอาขึ้นด่วนก็จริงก็ต้องออกทางนี้เพราะข้างหลังพลิกไม่เป็นหรอกเดี๋ยวตายเพราะงั้นก็ออกทางนี้ศศินแล้วก็เลี้ยว
ทางนี้
เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวาอีกที
ขวาเลี้ยวขวาแล้วก็ไปเลี้ยวขวาเข้าพญาไท
สินคืออะไร
ศศินที่เรามาร้องเพลงอ่ะ
นานที่เรามาร้องเพลงตรงนู้น
ได้ป่ะ
สารสินน่ะ
ปริญญาโทจุฬานั่นแหละง่าย
สารสินจุฬาที่ใส่กางเกง
ศศินที่พอร้องเพลงทีนึงจำได้ป่ะ
ที่ใส่กางเกงขาวอ่ะ
ขาวอ่ะ
ใส่กางเกงขาวครั้งแรกอ่ะใส่กางเกงขาวครั้งแรกอ่ะไว้
ที่ใส่กางเกงขาวมาใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
ฉันไม่เคยดูเหมือนมอง
เนี่ยท่านหนึ่ง
วันนี้ดูเหมือนมองคน
จำอะไรไม่ได้นะ
ไปทางนี้ตรง
จำเก่งเขา
ออกประตูนี้
ไป
ตรงไป
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาแล้วเจอไฟแดง
แล้วก็ออกไปสุดค่ะตรงที่จริงเราเลี้ยวขวาแล้วก็เจอไฟแดงตรงข้างๆซ้ายเป็นมาบุญครองเลี้ยวขวาเข้าพญาไท
เลี้ยวขวา
ตรงมาเรื่อยๆเลี้ยวขวาเข้าพญาไทตรงไปเรื่อยๆ
เจอวัดหัวลำโพงเลี้ยวขวา
จนถึงหัวลำโพงสามย่านน่ะจนสุดแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าพระรามสี่พระราม
ก็เลี้ยวขวาอีกเอาคน ตรงไป
งง
สี่ตรงไปหัวลำโพงแล้วก็ไป
ไบร์ทงง
ขึ้น
เลี้ยวขวา
ขึ้นทางด่วน
ทางด่วน
หัวลำโพง
ซ้ายมือ
สรุปไบร์ทงงโอเคจำได้แล้ว
เดี๋ยว ภาพเหมือนจะไว้งงเหมือนว่าจะงง
ไม่
เข้าหัวลำโพงเลี้ยวขวา
เออไม่ จะไปทางนั้นเหมือนกัน
มีป้ายปะ
มี
มี
ถ้ามีป้ายก็ไปถูกอ่ะ
ก็ไปหัวลำโพงอ่ะ
ตามป้าย แล้วก็มี
ดูป้ายหัว